รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ รถเก๋งมือสองราคาประหยัด มีให้ชมกันทุกๆวันหน้าช่อง JK เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะเป็นรถยอดฮิตเลยค่ะทุกท่านฮิตตลอดกาลกับรถ Toyota 3 ห่วงค่ะ ราคา 29,000 บาทนะคะ ราคาถูกมากค่ะทุกท่านใช้งานได้ปกติ เป็นรถเก๋งมือ 2 เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 1,300 ซีซี เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นสีสวยนะคะ ภายในสะอาด หน้าหลังยังเดิมๆอยู่ค่ะ ไม่เคยชนหนักนะคะ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ รถอยู่ตัวเมืองนครปฐมนะคะทุกท่าน อายุขนาดนี้สภาพยังดีขนาดนี้ค่อนข้างหายากกันแล้วนะคะ Toyota 3 ห่วง ทนทานหายห่วงค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามโทรอัปเดตสถานะและนัดดูตัวจริงนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดใส่ข้อมูลให้แล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ